สวัสดีครับผม สำหรับ เอฟ ซี ตาสอนำโชคครับ คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทุกทุกท่านครับผมทุกทุกคนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ วันนี้เป็นวัน พุธครับ หลังจากหวยเรา หลังจากตำเราปอกๆไปอดคอดรอดอีกแล้ว หลังจากตำเราปอกๆออกไปครับ ตาสอกับฝ่ากมาบอกเลยครับผม มารายงานให้ทราบเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสัก น่าจะสามทุ่มนะครับ ดีบุรีขึ้นสี่ทุ่มแล้วบุ ผมมารายงานให้ทราบ ตำเราปอกปอกออก เก้าสี่ หนึ่งเก้าสามสี่ครับผม นะครับ สำหรับ ห้อยเด่นไปมีสาม มีศูนย์มีเจ็ดครับ เข้าสามครับผม ผมบอกแล้วว่าบ่พลาดสำหรับตัววิ่งตัวแลนของตาสอ บ่เคยพลาดเพราะฉะนั้นผมสิบอกเลย ให้หาตัวอาจารย์มาจับใส่เลยตัววิ่งตัวแลนครับบางทีตัว ตาสอจับนี่มันก็บ่แม่น ตาสอจับบางทีก็ลุยปัดลุยแปดครับว่าหันหกหกก็ยังบ่ลงให้ จังสั้นแล้ว แต่ถ้ามันเบิ้ลนะครับมันก็จะเบิ้ลเนี่ยครับตัววิ่งตัวเด่นของเรานี่แหละครับ บ่เกินนี่ครับผม ผมบอกแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะที่จะพลาดนะครับ นอกนั้นเบิ้ลอยู่ในนี่ครับ คันว่าเสียตาสอก็ เข้ามาดูสักสิบงวดก็ได้ครับ ลองดูก่อนว่า ตาสอพูดจริงหรือเปล่านะครับ รายงานให้ทราบครับผม ตาสอจับคู่ให้ มี
สาม
มีสามสาม
หกสาม
ออกสามสี่ครับผม สามสี่นี่บนบนสี่ตัวนะครับผม ข้างบนสี่ตัวนะครับ
ข้างบนหกตัวหมดเลยทั่วไทย
แต่เราต้องต้องรายงานให้ทราบอีกทีเพราะว่ามันถ้าถ้าสามสี่นี่คือทั่วประเทศนะครับ แต่สำหรับยังไงก็ไม่พลาดหรอกเพราะว่ายังมีอไม่ประสงค์ออกนามนะครับผม เราจับให้สี่สามครับผม มันออกสามสี่ถือคือเก่าครับผม อย่างน้อยๆอที่ไม่ประสงค์ออกนามก็ถือคือเก่านะครับผมนั่นก็เป็นสี่ละ ว่าหันเราหลุดมาแล้ว จากงวดสองงวดหรือสามงวดนี่แหละครับผมก็จำไม่ได้แต่ว่าเราก็เข้า ผมบอกแล้วคันตาสอหลุดมันก็ต้องมีภูเขาอย่างน้อยๆตัววิ่งเราก็เข้าตัวหนึ่งนะครับผม เขาคือเก่านะครับ เอาทีนี้มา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 ฟังมาดู สลับตำลาวปอกปอกวันศุกร์ดีกว่านะครับวันศุกร์ ที่สิบห้าเดือนแปดหกแปดนะครับ เราให้เด่นไปมีแปดมีสามมีเก้า เก้าลองเป็นหกคือเก้าครับผม อันมีหกก็ลองเป็นเก้าอันมีเก้าก็ลองเป็นหกประมาณนี้ครับเกินนี้ สำหรับทีมงานตาสอ นะครับผม วันศุกร์ที่สิบห้าเดือนแปดหกแปดครับ ให้เด่นไปมีแปดมีสามมีเก้า เก้าลองเป็นหก จับคู่ให้มี แปดเก้า สามเก้า สองเก้า หนึ่งเก้า หกเก้า สี่แปด ห้าสาม ศูนย์แปด ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด สองศูนย์ เลขเบิ้ลมีสามสาม แปดแปด สี่สี่หกหก เก้าเก้าครับผมเลขเบิ้ล แล้วตัววงกลมให้ครับผมมีตัววงกลมให้ครับมี แปดเก้า สี่แปด ห้าสาม ศูนย์แปด ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ครับผม มีซ้ำนั่น แล้วก็ยังมีอาจารย์ ไม่ประสงค์ออกนามอีกครับผมเราก็มาคือเก่าหลังจากเราบอกถือแล้วว่าหันครับ ถือบอกสี่สามออกสามสี่ก็ถือคือเก่าตัวเนาะครับ <laughs> เอาเป็นว่า เรามี หกคู่เหมือนเดิม แกจับคู่ให้มีสี่สาม เก้าสี่ แปดห้า เจ็ดแปด แปดหก เก้าเจ็ดครับวงกลมให้ มีสี่สาม กับเก้าสี่นำนั้นครับผม เราวงกลมให้นะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมว่าเราให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิด อย่าลืม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำด้วยครับผมนะ เอาให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับตาสอ นำโชคทีมงานตาสอนำโชคก็ให้เป็นแนวทาง อย่าไปจริงจังกับมันครับสำหรับหวยสำหรับเบอร์ อันนี้เป็นเรื่องราวของตำเหล่าปอกๆนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายรูปให้เบิ่งครับผม เพอมื้อนี้เฝ้าไปเฝ้ามาจังหน่อยเพอ เวลามันจำกัดนะครับ ผมเลยสิถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณครับสิ่งสำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันคือเก่านะครับกดติดตามนะครับ ให้ตาสอนำโชคครับให้กำลังใจทีมงานตาสอนำโชคเด้อครับผม นี่แหละครับผม อาจที่ ตัวน้อยไปจักหน่อยเวลา เวลาถ่ายรูปบัดหาเขียนคือเขียนตัวใหญ่แต่ผู้นี้แต่ เวลาถ่ายรูปตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ <laughs> ตามลาวปอกปอกวันพุธครับผมพุธที่สิบสามครับออก เก้าสี่ เก้าสี่นี่เป็นตัวเก่าครับ มันเป็นจังซี่แหละครับมันมักออกตัวเก่าจังซี่แหละไม่นั้นก็ซื้อที่ใบรถ เก้าสี่หนึ่งเก้าสามสี่นะครับผม บอกว่าทีมงานให้ระวังนะครับระวังตัวเก่าอีกมันออกมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยตัวเก้าสี่นี่ครับ แล้วก็มีหนึ่งเก้าสามสี่เพราะว่า อย่างอาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามแกก็ ให้มาเหมือนกัน นะครับ แกบ่มั่นใจ แกว่าหูจักว่าเลขเล่านี่มัน ออกติงตองติงตองแกก็เลยให้มาครับผม คือ บางที ทีมงานตสนำโชคเอาตัวเก่ามาก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ แต่บางทีมีตัววิ่ง ตัวเด่นของเราก็หาจับคู่ให้จับคู่เอานะครับ ถ้ามีอาจารย์ดีๆ ได้ศูนย์มากสิก็มาจับใส่เลขแปดของตสเลขสามของตส มีเก้าก็จับใส่ครับได้ตัวใดมากก็มาจับใส่เอาเองนะครับ อ่ามันมันกันสมมุติว่าได้อาจารย์แน่ๆมาเลยครับผม เพราะว่าเรื่องราวของ พวกนี้มันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ค่อยแน่นอนนะครับผม มีความเสี่ยงสูงกับอันนี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมนี่ผมถ่ายรูปให้เบิ่งเห็นบ่ครับ สำหรับวันศุกร์ที่สิบห้าเดือนแปดหกแปด เราให้เด่นไปมีแปดมีสามมีเก้า เก้าเรามองเป็นหก นี่ครับ มีแปดเก้าสามเก้า สองเก้าหนึ่งเก้า หกเก้า สี่แปด ห้าสาม ศูนย์แปด ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด สองศูนย์ เลขเบิร์นมาเป็นขบวนเลยครับผมมีสามสามแปดแปดสี่สี่หกหก เก้าเก้ามาเบิ้งเที่ยวนี้ว่าสั่นตาสอว่า <laughs> ที่เบิ้ลมาอีกบ่ นะครับผมมันมักมาทั่วทีบทั่วแดนครับเฮาเลย ย่านมันพลาดเฮาเลยให้มา มาดูอาจารย์ที่ไม่ประสงค์นามครับผมบัดเราจับใหม่หกคู่คือเก่า มีสี่สาม เก้าสี่แปดห้า เจ็ดแปด หกแปด
หก
แปดหกครับขออภัยนะครับเมเสียงกระซิบว่าแปดหกพะนะ <laughs> มันก็แมนอีหลีนะครับก็มีเก้าเจ็ดนะครับมีแล้ววงกลมให้มีสี่สาม เก้าสี่ประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกเบิ้งนะครับบางทีบ่ต้องซื้อน้ำกับทีมงานตสสุโตหรอกครับผมมักตัวใดก็เรียกเบิ้งเอา แล้วเขาว่าเบิ้งนะครับว่าตส ส่วนมากเฮาต้องทันมันเลข มันต้องทันมันตำลาวนี่มันบ่ธรรมดานะครับผม ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาสอคือเก่าเด้อครับผม สำหรับทีมเฮาต้องขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ตาสอสู่หูทุกคนนะครับผม มื้อนี้เฮาไปต่างจังหวัดครับเห็ดมันเลยเป็นคุกคุกคักคักจังได๋บอกว่าฝนก็ตกนะครับของก็เศร้าเดี๋ยวนี้ นะครับผม ขอบคุณครับผมขอให้โชคดีสู่หูทุกคน นะครับผม แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมไว้นะครับบอกพี่บอกน้องเฮาเปิดหูเปิดตากัน ให้เพื่อนเห็นทีมงานตาสอครับว่านี่ เราบอกถือแทบทุกงวดนะครับ คันตาสอหลุด อ๋อไม่ประสงค์ประสงค์ออกนามก็ถูกเหมือนเดิมนะครับผม ก็เลยเอาไปมากก็ถือมาทุกงวดเอารดนะครับผมขอบคุณครับผม จังไดก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาสอคือเก่าครับผมนอนหลับฝันดีเด้อสำหรับมื้อนี้ ก็ให้โชคๆมันๆสำหรับวันศุกร์ครับผม หลังจากวันศุกร์ครับผมตำลาวพกพกออกพ่อครับตาสอคือเก่าแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับผม